เอาอันนี้สะโพน
ลอกออกเลย
มันเป็นแมงเหรอวะ
โบ
น้อยมันเป็นแมงอะไร
ลอกออก อันนี้แหละบ่มีสารพิษ
มามาแม่พาไปล้าง
แม่มาเฮามาเอาผักกาดข้าวเด้อแล้วบ่บ่ผักกาดข้าวบ่มีโอ้กูเป็นลม
อันนี้
บ่บ่ฮู้จัก
ปอกออกแล้วก็อันนี้ข้าวสะอาด
เอานี่
ไปเอาแม่พี่มึง
สองหัวไหมสามหัวก็ได้
ล้างล้าง
ผักกาดข้าวจ้องไว้กินดองเต็มเต็มเลย
นี่เลยหัวนี่เป็นแน่นขนาด นี่เลยมันบ่มีสารพิษ
แนวเบิ่งไปคือมันคือเป็นสิ มาดูใกล้ดิครับ มาดูใกล้ดิซูมมาดูใกล้ดินี่คือประกาศขาวเต็มแปลงนะครับ นี่มันเป็นหูนี่มันกินได้หยอดไหม
ไม่บ่เอา
ได้บ่บ่เขาบ่เลย
มึงเดี๋ยวจ้องไว้กินดองว่ะ
ได้อยู่
บ่งกินก้อนบัดนี้
อู้ มีแมงสาบน้อยเหรอครับ
มันซักปวดหัว
คือ
ไม่พอบ่แก้มันขึ้นหรือที่น้อยบ่
แม่เขามาจากความเบานะครับ
คนน้อยนี่
บอก
เออ
อืมลม
ก็ไปฮอดพุ่นเทื่อนึงเหรอ
มันอันนี้ดิ เป็นเหี้ยไหม พอแล้วไหม
อืมคือเอาประกาศข้าวไปต้มจืดแล้วบ้าบ่มี
เห็นมันอันนี้นะเห็นแมงมันกินนะ มันจะเอาไปกินได้อยู่บนนี้
ถ้าพวกหูนี่บ่เอา มันบ่คนพวกหูคุณแก้ทิมหมดแล้ว
เอา บัวไปกับลาบกินดองเนาะ
ฮันแล้วเหรอวะ นี่ดิ เอาไหมฮะ
เอาจังหน่อยสองหน่วย นี่คือถั่วพู
นี่ไปเบิ่งเก้อๆเพิ่นดิ
นี่คือถั่วพู
นี่คือถั่วพู รู้ไหมถั่วพูน
นี่มันกันหานี่ดังกันเลย ต้องมองเกี่ยวเสวยนะ
เออ
ลิ้นจี้อยู่หนานมากขนาดเขาไม่จับเอา
โอ้ กูเรียกมาปูบ่กูบ่ได้ซื้อมาปู
คือพวกมันลิ้นจี้อ่ะมันเข้าอ่ะ มันเข้าเลยแต่เจ้าจะไปค่ายแล้วไปดิ
มื้อนี่แหละน่ะออกมัน
แต่อีกที่เดือนละเอ็ดได้นี่
ไม่ได
มันจะเข้าโรง้งานไม่ได้แล้วเด้
อันนี้ก็เอาไปแบบนี้
มันจะเข้าโรงงานไม่ได้แล้วอันนี้
เอาไหมเอาไหม
ไอ้หมัวอีกแล้วแม่พักสลัดขนาด
มันบ่พอได้กินหรอกครับ
เอาเอาลงมาเอาลงมาจื้นป่านนี้นรกไปเนี่ยเดี๋ยวเบิ่งบ่รู้มันคือกันเหมือนล้างก็น่ะ อืม
ตัดออกห่างมันน่ะ
เอาไปที่ไหนเปียงรถเปียงเลย
เพราะเราพระเจ้าใหญ่ทางเน่าไปพุ่นแล้ว
หยังยังได้มาเอาดู เขาคูนดินจังไง
เอ็ดหมดเดินเลยจังลั่ง
อืม
เออว่าอยู่ครับ
อืม
เอาเห็ดให้